สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่ช่อง BabePart นะคะ วันนี้เบบก็จะพาไปกันที่ร้านพิงค์ไต้ฝุ่นนะคะ ร้านเนี่ยจะอยู่สยามซอยเก้า ตรงข้ามกับศูนย์หนังสือจุฬานะคะ ทางขึ้นก็จะมีบันไดขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าร้านจะอยู่ที่ชั้นสองนะคะ ทางด้านขวามือค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะชิลๆติดๆเป็นกันเองแบบนี้เลยนะนี่มาแล้วนะคะ พาสต้าที่เบบสั่งไปนะคะ ก็จะเป็นพาสต้าเส้นใหญ่นะคะ มีชีส มีเห็ด แล้วก็ผักขมค่ะ ส่วนชื่อเมนูนะ ชื่ออะไรเบบก็จำไม่ได้แล้วเนาะ เพราะว่าแบบชื่อยาวมาก แล้วดูความยืดของชีสนะทุกคน น่ากินมาก ยิ่งถ้ากินตอนเพิ่งทำเสร็จร้อนๆแบบนี้เนี่ยก็คือฟินมากเลยค่ะ ไว้มาลองชิมกันได้นะคะทุกคน แล้วทางร้านเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่พาสต้าขายอย่างเดียวนะคะ ยังมีเครื่องดื่มกาแฟเค้กขนมหวานอย่างอื่นด้วยนะ แล้วก็แนะนำให้โทรสอบถามที่นั่งก่อน walk in เข้ามาก็จะดีนะคะทุกคน เผื่อแบบที่นั่งในร้านเนี่ยมีการบุ๊กจองที่นั่งไว้แล้วก็แบบจะได้ไม่เสียเที่ยวค่ะ เพราะว่าในร้านเนี่ยก็มีจำนวนโต๊ะจำนวนที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่กี่ที่นะคะกินพาสต้าเสร็จแล้วก็เตรียมไปเล่นโบว์ลิ่งกันค่ะทุกคน
เชฟสู้สู้ เฮ้ยต้องได้แล้วป้าต้องได้แล้วป้ามีคนวางแผน
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง BabePart เพื่อเป็นกำลังใจให้เบบในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ